ในการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้เลยก็คือเราจะต้องเข้าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะมาใช้เว็บเบราว์เซอร์กันนะครับ เว็บเบราว์เซอร์ที่ผมจะแนะนำก็คือ Google Chrome นะครับ เพราะว่าเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มียอดผู้ใช้งานเนี่ยสูงที่สุดนะครับทั่วโลกเนาะ คราวนี้ส่วนประกอบของโปรแกรม Google Chrome นั้นมีอะไรบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วก็จะมีอยู่ 7 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือตั้งแต่แท็บ menu bar นะครับ tab bar เพื่ออะไร tab bar ก็คือตัวระบุว่าเว็บที่เข้าอยู่นั้นคือชื่อเว็บอะไรนะครับ ตรงส่วนที่เป็น menu bar นะครับ ในส่วนของที่เป็น menu bar นั้นก็จะระบุเมนูคำสั่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลด เป็นส่วนของการพิมพ์การค้นหาหรือการตั้งค่าต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนที่ 3 ก็คือ address นะฮะหรือ URL ก็คือในส่วนที่เราจะเอาไว้พิมพ์ชื่อที่อยู่เว็บนะชื่อเว็บนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูเนาะแท็บ Bookmark ก็คือจะเป็นส่วนที่เอาไว้เก็บเว็บที่ชอบไว้นะครับ เพื่อที่เราสามารถจะมาเข้าอีกครั้งหนึ่งได้ง่าย ๆนะครับ App icon ก็จะเป็นส่วนของการบริการของ Google ที่มีไว้ให้ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ช่องค้นหาก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการค้นหานะครับ แล้วก็จะมีแท็บที่6แท็บที่ 7 ก็จะเป็นส่วนของเรื่องของเว็บที่เราเข้าบ่อยที่สุดก็จะมีสถิติในการเข้าเว็บอยู่นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาลองดูเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ ในสไลด์จะเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับ เราก็มาดูเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ ตรงเวอร์ชั่นปัจจุบันนั้นเนาะจะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือเวอร์ชันปัจจุบันเนาะเรามาดูกันนะครับ ส่วนที่ 1 ส่วนที่เป็น tab bar นะครับ title bar โทษที ส่วนที่ 1 จะเป็นส่วนของ title bar นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ title bar นะครับก็คือแท็บชื่อนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่นหน้านี้นะครับ ผมเข้าเว็บ Google อยู่นะครับ ตรง title bar ก็จะขึ้นชื่อ Google นะครับ ถ้าผมเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น ผมพิมพ์คำว่า มหาลัยธนบุรีนะครับธนบุรี University thonburi-u.ac.th ตรง Title Bar นะครับ ก็จะขึ้นชื่อเว็บมหาลัยธนบุรีนะครับ นั่นคือตัวระบุชื่อนั่นเองนะครับ ตรงส่วนที่ 2 คือ menu bar นะครับ menu bar ก็คือมุมขวาสุด นะครับ ตรงนี้นะครับกำหนดค่าและควบคุม Google Chrome นั่นเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแท็บใหม่หน้าต่างใหม่นะหน้าต่างใหม่และไม่ระบุตัวตนนะฮะดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ประวัติการเข้าชมนะครับว่าคุณเข้าชมอะไรไปบ้าง ดาวน์โหลดนะครับ ประวัติการดาวน์โหลดดาวน์โหลดอะไรบ้าง bookmark นะฮะก็คือหน้าเว็บที่เรา book ไว้นะครับ มีอะไรบ้างเนาะ ซูมขยายนะฮะ กำหนดขนาดซูมหน้าจอหรือย่อหน้าจอนะฮะหรือขยายขึ้น อันนี้พิมพ์นะครับ cache การค้นหา เครื่องมือเพิ่มเติมต่างๆ พวกส่วนขยายต่างๆ มีอะไรนะครับ การตั้งค่านะครับ หน้าของการตั้งค่าข้อความช่วยเหลือหรือออกจากระบบนะครับ สังเกตว่าตัวผม logout เข้านะฮะก็จะเป็นชื่อของผมนะเป็น Gmail ถ้าสมมุติออกจากระบบปุ๊บมันก็จะ logout ออกมานะครับเนาะไอ้ตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าใช้งานในคอมสาธารณะเนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่คอมของเราเนี่ยเราก็อาจจะต้อง logout ทุกครั้งนะครับ หรือเราจะใช้โหมดไม่ระบุตัวตนก็ได้เนาะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น search นะครับในการพิมพ์ค้นหาข้อมูลนะครับต่างๆเข้าไปนะครับ ถ้า search ไปแล้วครั้งหนึ่งเช่นค้นหาแบบนี้นะครับ ค้นไป คราวนี้ กลับมาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะเก็บคำค้นเดิมไว้นะเราก็สามารถ ครั้งต่อไปเราก็ดูได้นะฮะเราอาจจะพิมพ์แค่ตัวเดียวปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เลยแล้วก็เลือกไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ลบทิ้งตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเราถ้าใครไม่มีคีย์บอร์ดก็มีคีย์บอร์ดจำลองให้นะครับ ก็สามารถใช้พิมพ์ คีย์บอร์ดจำลองได้นะครับ กรณีที่ใช้ iPad นะครับ หรือสมาร์ทโฟนนะฮะ ก็จะมีตรงส่วนนี้โชว์ให้ หรือกรณีที่เราไม่มีคีย์บอร์ดนะมีแต่เมาส์อย่างเดียวก็สามารถใช้คีย์บอร์ดจำลองได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถค้นหาด้วยเสียงนะครับ คือขี้เกียจพิมพ์ก็ใช้เสียงพูดเอานะครับ ก็สามารถ พิมพ์ตรงนี้ได้ก็อนุญาตเปิดไมค์แล้วก็สั่งพูดไปนะครับ ฮัลโหล มันก็จะ โอเคนะครับ ตรงนี้ มันก็จะกำลังฟังแล้วก็เช็คกับไมค์ของเราดูนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆของตัว Google Chrome นะครับ คราวนี้เราเคยใช้ตัว Google Chrome มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราเคยใช้ฟังก์ชันพวกนี้กันหรือเปล่าเช่นเราเข้าตรงแท็บ menu bar นะครับสมมุติเราจะเพิ่มแท็บใหม่นะเดี๋ยวนี้ถ้าเราขี้เกียจแบบเอ้ยจะมาเพิ่มแท็บใหม่เนี่ยนะครับเราจะใช้ Ctrl T ก็ได้เพราะมันมีตัวย่ออยู่นะครับกด Ctrl ตัว T นะครับมันก็จะสร้างแท็บใหม่ขึ้นมาหรือจะคลิกบวกตรงแท็บด้านบนก็ได้นะครับมันก็จะสร้างใหม่ขึ้นมา ตรงแท็บ Bookmark นะครับสังเกตว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ผมโชว์ให้เนี่ยผมก็จะ Bookmark เว็บไว้หลายๆเว็บเลยเพราะว่า บางเว็บผมก็อาจจะ นะหาความรู้บันเทิงอะไรบ้างนะครับก็จะ Bookmark เก็บไว้นะครับ ครั้งต่อไปปุ๊บผมก็คลิกเข้าตรง Bookmark ได้เลยนะครับเช่น ผมจะเข้า Google ผมก็คลิกตรง Google มันก็จะวิ่งเข้ามาเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ URL อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ต่อมานะครับหน้าจอหน้าต่างนะฮะหน้าต่างแบบไม่ระบุตัวตนนะครับก็คือกรณีที่เราไม่ต้องการเก็บ นะครับ การเข้าใช้งานนะ เราก็สามารถคลิกในส่วนของหน้าจอไม่ระบุตัวตนมันก็จะไม่เก็บ การเข้าใช้งานของเรานะครับ ได้เนาะโอเคอันนี้ก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง พิมพ์นะครับก็สั่งพิมพ์ธรรมดาก็สามารถกดสั่งพิมพ์หน้าเว็บได้นะครับเลือกเครื่อง พิมพ์นะหรือจะบันทึกเป็นรูปแบบ PDF ก็ได้ โอเค ในส่วนของเครื่องมือในการจัดการเช่นสมมุติเราจะจัดการส่วนขยายต่างๆก็คลิกเลือกตรงส่วนขยายนะครับก็จะสามารถติดตั้งแอปส่วนขยายของตัว Google Chrome เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับตัวอย่างเช่น ผมติดตั้งเรื่องของตัว Remote Control นะครับหรือเรื่องของการบล็อกโฆษณาอันนี้ผมก็จะติดตั้งแอปส่วนเสริมเข้าไปนะครับเพื่อที่ต้องการจะบล็อกโฆษณาเวลาดู วิดีโอบาง อย่างนะครับเนาะ โอเค ก็อันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของนักพัฒนาถ้าตรงนี้เราไม่ได้สำคัญอะไรเราไม่ได้ใช้อะไรก็ ตรงส่วนนี้เราก็ไม่ต้องใช้นะครับเนาะ ต่อมาในส่วนของ แอปพลิเคชันนะครับตรงส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยตรงของ Google เนี่ยก็จะมีบริการต่างๆไว้ให้เรามากมายนะครับเราก็สามารถดูได้เช่นตัวบัญชี Google นะครับเรื่องของการค้นหาเรื่องของ Map ก็คือแผนที่นะครับเรื่องของ YouTube นะครับ Gmail นะครับเข้า Gmail หรือเรื่องของตัว Drive นะครับ Google Drive ก็คือ เรื่องของตัว Cloud นะฮะการเก็บข้อมูลบนคลาวด์นั่นเองนะครับปฏิทินนะครับการแปลภาษาหรือภาพถ่าย หรือเราจะค้นหาด้วยรูปภาพนะครับ เนาะ แล้วก็ ข่าวสารอื่นๆ Meeting เรื่องของการประชุมออนไลน์นะครับหรือการแชทนะครับกรณีที่เป็นเอกสารก็สามารถ อันนี้ก็คือส่วนของการบริการของตัว Google นะครับของที่มีมาให้เนาะ คราวนี้เราจะตั้งค่าหน้าแรกนะครับก็คือหน้าที่เราเปิด Google Chrome ขึ้นมาปุ๊บก็คือ โชว์ออกมาหน้าแรกเลยนะครับเราจะกลับไปหน้าแรกอย่างนั้นยังไงก็คลิกตรงรูปบ้านตรงข้างหน้านี้นะครับ มันก็จะเปิดหน้าแรกนี่ก็คือหน้าแรกที่ เวลาเราเปิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือการเข้าสู่หน้าแรกเนาะ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำ Google Chrome ของเราเนี่ยนะครับให้เป็นเว็บเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะกรณีที่เรามีเว็บเบราว์เซอร์หลายตัวเช่นของผมเนี่ยนะครับมีทั้งตัว Google Chrome นะครับ Microsoft Edge นะครับOpera นะครับFirefox นะมีหลายตัวมากเลยคราวนี้เราจะเลือกโปรแกรมเบราว์เซอร์ตัวไหนให้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับมันจะเป็นตัวที่ default เปิดขึ้นมาตัวแรกนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับอันดับแรกให้เราเลือกตรงเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ คลิกตรงเมนูเบราว์เซอร์เริ่มต้นตรงนี้เรายังอยู่หน้าตั้งค่าอยู่นะครับ คลิก ด้านซ้ายมือที่เป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นจากนั้นเราจะเห็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นอยู่แบบนี้เนาะ ให้เราคลิก ทำให้เป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับคลิกตรงนี้มันจะวิ่งเข้าหน้าต่าง Setting ของตัว Windows 10 นะครับ ของผมใช้ Microsoft Windows 10 นะครับ 64 บิตเนาะ โอเคคราวนี้พอมันวิ่งเข้าหน้าต่าง Setting ตรงส่วนนี้แล้วสังเกตไหมครับเว็บเบราว์เซอร์ ตรงเว็บเบราว์เซอร์นี่แหละครับคือตัวตรงนี้เราจะเป็นตัวกำหนดเนาะ ตอนนี้ผมกำหนดให้ Microsoft Edge เป็นเว็บเบราว์เซอร์เริ่มต้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติสั่งรันเว็บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะ ตัวเบราว์เซอร์ หลัก default เริ่มต้นก็จะเป็นของ Microsoft Edge ก็จะขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับในที่นี้เนี่ยผมจะให้ Google Chrome เป็นตัวแรกนะครับผมก็คลิกเลือก Google Chrome นะครับ จะใช้ Check it out หรือ Switch away นะครับ ผมคลิกตรง Switch away มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับเป็น Google Chrome เป็นตัวเริ่มต้น นะ ถ้าจะ reset ก็กด reset นะครับ มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครต้องการจะใช้ตัวเบราว์เซอร์ไหนนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะขอเปลี่ยนมาเป็นตัว Google Chrome นะครับ โอเคจากนั้นก็ปิดไปครับ โอเค ต่อมานะครับเราจะมาทำการป้อนข้อมูลลงไปในแบบฟอร์มนะครับของ Google Chrome โดยอัตโนมัติ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่าบางคนอาจจะไม่ต้องการให้มีการเก็บข้อมูลแล้วก็ป้อนอัตโนมัติ แต่ถ้าสมมุติเป็นเครื่องของเราเองเนี่ยเราอาจจะกำหนดให้มันสามารถป้อนข้อมูลอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลหรือใส่รหัสผ่านอะไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะลดความยุ่งยากนะฮะให้เราสามารถทำงานไวขึ้นนะหรือกรณีที่คนที่จำ user password เข้าระบบต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะได้ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ใช้กับเครื่องคนอื่นนะครับหรือเครื่องที่เป็นสาธารณะ เพราะไม่งั้นเนี่ยข้อมูลเราเนี่ยจะถูกคนอื่นนำไปใช้ในทางที่มิชอบได้เนาะโอเคนะครับวิธีการก็คือเรายังอยู่ที่เมนูคุณและ Google อยู่นะครับเรามาดูตรงป้อนอัตโนมัติจะมีรูปแบบให้เลือกอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับตัวแรกคือรหัสผ่านตัวที่2คือวิธีการชำระเงินตัวที่3คือที่อยู่และอื่นๆนะครับการป้อนอัตโนมัติแบบแรกนะครับคือการใส่ username password ให้อัตโนมัติครับตัวอย่างเช่นโอเคสมมุติผมเข้าตรงระบบ e-learning นะครับ3แบบนี้ผมเข้าเรียนนะครับไปคราวนี้ผมจะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับเห็นไหมครับแทนที่ผมจะต้องมานั่งกรอกข้อมูลใหม่นะครับตัว Google Chrome จะเก็บข้อมูลเดิมนะข้อมูลเก่าของเราไว้นะครับแล้วก็กรอกให้เราอัตโนมัติแล้วเราก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับก็จะเข้าไปสู่ระบบได้เลยนี่ก็คือวิธีการนะฮะที่ Google Chrome จะทำให้เรานะครับก็สามารถบันทึกเป็นรหัสผ่านของเราไว้ได้นะครับหรือจะมาจัดการพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็สามารถกดเปิดตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ลงชื่อเข้าใช้อัตโนมัติเนี่ยให้ปิดตรงนี้ไปนะครับให้ปิดตรงนี้ส่วนนี้ไปก็จะอันนี้ก็จะเป็นรายการต่างๆนะครับที่ผมจะเก็บไว้พอเป็นคอมส่วนตัวเนี่ยมันก็เลยจะต้องไม่ได้กลัวเรื่องของใครจะมาขโมยข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็นคอมสาธารณะนี่ก็คือไม่แนะนำให้ทำแบบนี้วิธีการชำระเงินก็เหมือนกันนะครับก็จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยก็สามารถกำหนดได้ที่อยู่นะครับเนาะจะให้มีการบันทึกหรือกรอกข้อมูลที่อยู่ไปให้ไหมก็สามารถเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับเนาะอันนี้ก็คือส่วนของการป้อนข้อมูลอัตโนมัตินะครับในส่วนของ Google Chrome นะครับ ในการออกแบบเว็บเพจนะครับเพื่อใช้งานกรณีที่เราต้องการไปสร้างเว็บเพจของเรานะครับ เองนะ ก็มีลักษณะการวางโครงสร้างหรือลักษณะการดีไซน์ยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้ให้เหมาะ สมตามความ ชอบของเราได้นะครับ เนาะ อันดับแรกนะครับการจัดวางตำแหน่งด้วยปกติแล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้แล้วก็ชื่อองค์กรนะลักษณะด้านบนเนี่ยผมเนี่ยจะมองว่าเป็นตัว header นั่นเองนะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของเว็บไซต์แล้วเนี่ยนะครับเราจะกำหนด องค์ประกอบไว้หลักๆก็คือ header นะครับ เมนู content แล้วก็ footer นะครับ footer คือส่วนล่างเพื่อระบุว่าเว็บไซต์นี้คือเว็บอะไรที่อยู่เป็นที่อยู่ไหนติดต่อได้ยังไงนะครับส่วนของ content ก็คือรายละเอียดของเนื้อหานะครับก็คือ เราต้องการให้มีเนื้อหาอะไรเช่นถ้าจะเป็นเว็บขายของก็จะเป็นเนื้อหาของรายการสินค้าต่างๆนะครับส่วนของเมนูก็เป็นเรื่องของNavigator นะครับ ก็คือเมนูที่จะลิงก์ไปหน้าต่างๆนะครับของเว็บไซต์เรานะครับส่วนของ header ข้างบนก็คือชื่อของเว็บไซต์นะครับแล้วก็โลโก้ของเว็บไซต์นั่นเองเนาะ เรามาดู ตัวอย่างนะครับเป็นเว็บสนุกนะครับ ก็การทำงาน navigation นะครับก็คือส่วนนะครับ ในรูปนี้เดี๋ยวผมไล่ตามลำดับก่อนนะครับในรูปที่1เนี่ยนะครับในข้อที่1นี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะกำหนดไว้ เป็นส่วนของเมนูหลักนะครับก็สังเกตว่าก็จะมี ข่าววันที่บันเทิงดาราวาไรตี้อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของตัวเมนูหลักนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับก็คือเป็นเมนูเฉพาะเป็นกลุ่มแยกเป็นประเภทหรือเป็นกลุ่ม เพื่อที่ เวลาคนอื่นเข้ามาใช้เว็บแล้วเนี่ยนะจะสามารถ ตรงเข้าไปในส่วนของกลุ่มที่ตัวเองสนใจเช่นต้องการสนใจดูเรื่องของความบันเทิงนะเรื่องของบันเทิงต่างๆก็คลิกเข้าไปตรงเมนูบันเทิงก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลบันเทิงต่างๆข่าวสารก็จะมีแต่ข่าวสารไลฟ์สไตล์ต่างๆ mobile ก็จะเจอแต่พวก mobile นะการบริการก็จะเจอแต่การบริการนี่คือการจัดกลุ่มหมวดหมู่นะครับ3จะเป็นการ search นะฮะก็จะมีปุ่ม search กรณีที่หาอะไรไม่เจอนะฮะเราต้องการจะ search ก็เราก็สามารถ พิมพ์คำสั่งแล้วก็ค้นหาข้อมูลในหน้าเว็บนี้ได้นะครับ ในส่วนที่ 4 จะเป็นส่วนของการใช้งานระบบนะครับ ก็คือจะต้องล็อกอินเข้าใช้งานระบบนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกทุกครั้งก่อนที่จะเข้าใช้งานระบบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของตัว navigation เพื่อระบุว่าจะไปดูในส่วนไหนนะครับ ข้อมูลของผู้ทำเว็บโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็นเว็บองค์กรแล้วเนี่ยมักจะมีข้อมูลของเว็บไซต์อยู่ เช่น เกี่ยวกับกรมสรรพากรก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับกรมสรรพากรต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจะยกตัวอย่างของเว็บมหาลัยธนบุรีนะครับเนาะพอคลิกเข้าเว็บมหาลัยธนบุรีปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าแรกนะครับก็คือหน้าแรกตรงนี้เนาะถ้าจะดูข้อมูลเกี่ยวของมหาลัยธนบุรีก็เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับมหาลัยธนบุรีไม่ว่าจะเป็นประวัติมหาลัยปรัชญาสัญลักษณ์นะครับ อะไรต่างๆแบบนี้เนาะอันนี้คือลักษณะของข้อมูลของเว็บไซต์นะครับต่อมานะฮะเรามาดูเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะครับ ก็เป็นการค้นหาข้อมูลนั่นเองนะครับ ผ่านตัว Google Chrome นะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถพิมพ์คำค้นไปในตรงส่วนที่เป็นช่องให้ค้นหาของตัว Google Chrome ได้เลยนะครับ คราวนี้เราจะมาลองค้นหาดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างในการค้นหา ผมจะค้นหาคำว่า IoT นะครับ ผมก็กดค้นหาไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะแสดงหน้าการสืบค้นของ Google ให้นะครับ ซึ่งเราก็จะดูว่าเราสามารถดูเป็นแบบ all นะครับ ก็คือการค้นหาของ Google จะมีเว็บไหนบ้างที่เจอนะครับ ก็จะโชว์ออกมาเป็น list นะครับแจ้งนะครับ มีเท่าไหร่ result นะครับ ก็คือมีเท่าไหร่ 302 ล้าน result นะคือผลลัพธ์ในการค้นหา ใช้เวลาค้นหา 0.65 นะครับ second นะครับเนาะ อันนี้คือกรณีที่เราดูเรา search ผ่าน Google นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถ search โดยการดูรูปได้นะครับ ก็คือเราสามารถค้นหา แล้วก็อยากจะให้แสดงผลลัพธ์ออกมาเป็นรูปภาพได้ หรือจะให้แสดงผลลัพธ์เป็น VO ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะออกมาในรูปแบบของ News หรือข่าวสารนะครับ ก็ได้นะครับ กรณีที่เราต้องการหาแผนที่นะฮะหรือต้องการดูแผนที่แล้วก็ดูเรื่องของ Map ก็สามารถคลิกที่ Map ได้ก็ระบุเส้นทางต้นทางกับปลายทางที่เราต้องการไปนะครับ ได้ตรงส่วนนี้นะครับ เช่นสมมุติเราจะมาที่มหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับ เราก็ระบุเส้นทางปลายทางไป มันก็จะระบุว่าเอ้ยมหาลัยธนบุรีอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการจะไปมหาลัยธนบุรีต้องทำยังไงนะครับ ก็ ระบุเส้นทาง แล้วก็ดูว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะครับ your location นะครับ ก็ระบุ location ของตัวเองไป แล้วก็มันก็จะ ระบุเส้นทางให้นั่นเอง นะครับ โอเค ตรงนี้ เนาะอันนี้คือส่วนของการสืบค้นข้อมูลนะครับ นอกจากการค้นหาแบบปกติแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้ Google Chrome นะครับในการค้นหาได้อีก 2 รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือการค้นหา บทความในทางวิชาการนะครับ หรือบทความวิจัยบทหรืองานวิจัยต่างๆ แล้วก็การค้นหาโดยใช้รูปภาพในการค้นหานะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะค้นหาบทความวิจัยนะครับ เราก็จะใช้ Google Scholar นะครับ ใน Google Scholar นะครับเข้าไป คราวนี้ถ้าสมมุติคุณต้องการจะดูบทความวิจัยกันนะครับ เรื่องอะไร เราก็จะพิมพ์ ชื่อเรื่อง งานวิจัยนั้นเข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่รู้ อย่างเช่น แบบนี้นะครับ กว้างๆผมก็ search ไปก็จะขึ้นเป็นบทความวิจัยต่างๆให้นะครับ แบบนี้ แล้วคราวนี้ก็จะอธิบายว่าอยู่ใน วารสารอะไรนะครับ ใครเป็นคนทำ ถ้าเราต้องการจะดูก็สามารถคลิกเปิดก็จะเป็นไฟล์ มาให้นะครับ อาจจะโหลดสักพักหนึ่ง ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ ใส่เป็น ไฟล์นะงานวิจัยในลักษณะนี้ หรือจะดูเป็นว่า ข้อมูลอย่างอื่นก็ได้นะ เวลาดึงออกมาปุ๊บก็จะมีลักษณะของงานวารสาร นี่คือการใช้ตัว Google Scholar นะครับ ในการค้นหางานวิจัยต่างๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะก็คือใช้ Google นะในการค้นหารูปภาพนะครับ เมื่อกี้สมมติ เราจะค้นหา IoT นะครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ เราอยากจะดูภาพเราคลิกที่ Image มันก็ขึ้นเป็นภาพแบบนี้ แต่คราวนี้ในกรณีที่ เรานะครับ ต้องการ ใช้รูปภาพในการค้นหาล่ะนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Google Image นะครับ Search เนาะ Google Image Search นะครับ แล้วเราก็ทำการ เลือกรูปภาพนะฮะอัปโหลดรูปภาพ ที่ต้องการค้นหาได้เลย เช่น ผมจะค้นหา โอเค รูปภาพ ตรงนี้ผมก็อัปโหลดรูปภาพขึ้นไปนะครับ Google ก็จะทำการ ค้นหารูปภาพให้เรานะครับ โดยที่เอารูปภาพที่เราต้องการเนี่ยไปค้นหา ก็จะได้มาทั้งที่เป็นรูปภาพได้มาทั้งที่เป็นข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการแสดงเหมือนกันว่าผลลัพธ์ที่ในการค้นหามี 531 ใช้เวลา 0.88 นะครับ second เนาะ อันนี้คือวิธีการใช้รูปภาพในการค้นหานะครับ